สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Human Walk Journals นะครับ กลับมาพบทุกคนอีกแล้วนะครับ ผมมานั่งคิดนะครับว่า Apple Watch นี่มันทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ บางครั้งเรามีในมือแล้วแต่เราอาจจะยังไม่ได้ใช้ เต็มประสิทธิภาพเท่าที่เขามีอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยมานั่งคิดดูก็เลยมีอยู่ประมาณสัก 2-3 โหมดนะครับ ที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ว่ามันมีโหมดนี้อยู่นะ แล้วมันใช้ได้นะ สามารถประยุกต์ ใช้กับอย่างอื่นได้นะครับ เราลองมาดูกันครับว่าโหมดที่ผมว่ามีโหมดอะไรบ้างครับ ครับ อันแรกคือเมื่อเราอยู่หน้าจอ Apple Watch ปกตินะฮะ โหมดที่เราพูดถึงก็คือโหมด Cinema นะครับ ก็คือ โหมดนี้ฮะ เมื่อเราอยู่หน้าจอปกติ แล้วเราก็ลาก Control Center จากข้างล่างขึ้นมานะครับ โหมด Cinema หน้าตาจะเป็นแบบนี้ฮะ เป็นหน้ากาก2หน้ากากนะครับ เจ้าตัวโหมด Cinema เนี่ยคือลักษณะการทำงานของเขาก็คือ เขาจะไม่ถ้าในแอปถ้า Apple Watch ที่เราใส่เนี่ยอยู่ในมุมที่ นาฬิกาจะโชว์ปกติแล้วเวลาเราจะ บิดข้อมือไปดูนาฬิกาเนี่ยเขาจะไม่โชว์อะไรเลยครับ ก็คือถ้าเราต้องการจะ ดูเวลาจริงๆเนี่ยเราจะต้อง ขยับเอง เราจะต้องกดไปที่หน้าจอเองขอโทษทีฮะเราต้องกดไปที่หน้าจอเองนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ดูเวลา อันนี้เหมาะสำหรับเวลาเราอยู่ในโรงหนัง เราไม่ต้องการให้แสงเนี่ยจากนาฬิกาเราเนี่ยไปรบกวนตัวเราเองหรือคนอื่นๆในโรงหนังที่มันมืดมากนะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะฮะเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ ตัวเวลาเรานอนก็ได้นะฮะ เวลาเรานอนในห้องนอนมืดๆเนี่ย บางทีทุกครั้งที่เราขยับข้อมือหรือเรา ดึงผ้าห่มหรืออะไรเงี้ย แสงมันจะวาบขึ้นมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาเรานอนเนี่ยนะ เราไม่ต้องการรู้เวลาตลอดอยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ ใช้โหมดนี้ได้นะครับ ใช้โหมดตัว Cinema เพื่อที่ว่า แสงจะไม่ต้องโชว์ทุกครั้งเวลาข้อมือเราบิดในองศาที่เราสามารถดูเวลาได้ แต่เมื่อเราต้องการจะดูเวลาจริง เราก็แค่สัมผัสไปที่หน้าจอ เราก็จะดูได้ครับผม ครับต่อมาเป็นโหมดหยดน้ำนะครับ เลื่อนจาก Control Center ขึ้นมานะครับ ก็คือเดี๋ยวเราออกจาก Cinema ก่อน ก็เป็นโหมดนี้นะครับ โหมดหยดน้ำคืออะไร โหมดหยดน้ำก็คือโหมดที่ เอาไว้สำหรับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ว่ายน้ำนะครับ หรือใส่ทำกิจกรรมอะไรที่เปียกน้ำอย่างเช่นรดน้ำต้นไม้ล้างรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาเคลมว่ามันจะช่วย เขาจะปล่อยเสียงที่มีคลื่นความถี่ที่ทำให้น้ำเนี่ยสามารถออกมาจากตัวเครื่องได้นะครับ ก็คือเขาก็เกรงว่าถ้าเราเอาไดร์ไปเป่าเวลามันเปียกนะครับ หรือว่าเรา เอาไปเขย่าเขย่าเศษชิ้นส่วนข้างในมันก็อาจจะหลุดออกมาได้นะฮะเขาก็เลยมีวิธีแก้ก็คือเขาใช้เสียง ตัวเนี้ยนะฮะ มันจะสามารถทำให้น้ำเนี่ยออกมาจากตัวเครื่องได้ เขาเคลมว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดตัว Digital Crown นะฮะ หรือตัวเม็ดมะยมด้านขวาเนี่ย เขาจะบอกว่า Turn Digital Crown to unlock and eject water นะครับ เราก็หมุนไปเลยครับ หมุนจนให้มัน นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้คือมันก็จะ unlock แล้วนะครับ ซึ่งประโยชน์ที่ได้นี่ก็คือ เราไม่จำเป็น อันนี้ผมขอแทรกก่อน เราไม่จำเป็นต้องตั้งโหมดนี้ในขณะที่เราว่ายน้ำก็ได้นะครับ แต่ที่เขา ให้ทำเนี่ยก็คือคุณจะทำหลังว่ายน้ำก็ได้ เมื่อว่าคุณขึ้นจากน้ำเสร็จคุณอยากจะไล่น้ำออกจากตัวเครื่องของคุณเนี่ย คุณก็ใช้วิธีนี้ได้ ค่อยทำตอนหลังจากว่ายน้ำเสร็จก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ที่เขาให้ทำตอนว่ายน้ำเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ตัวหน้าปัด Apple Watch ของเราเนี่ยมันค่อนข้างเซนซิทีฟนะฮะ บางทีไปโดนน้ำหรือไปโดนร่างกายเราบางส่วนหรือน้ำที่มัน กระทบหน้าจอเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเนี่ย หน้าจอเราเปลี่ยนได้ หรือไปกดยกเลิกโหมดออกกำลังกาย หรือไปโทรออกหาใครได้นะครับ ซึ่งพอเราเปิดโหมดหยดน้ำแล้วเนี่ย หน้าจอมันก็จะ เป็นรูปหยดน้ำซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้กับหน้าจอเลยนะครับ จนกว่าเราจะออกจากโหมดหยดน้ำโดยการหมุน Digital Crown ขึ้นนะครับ เช่นนี้นะฮะ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ จนกว่าเราจะกด ตัว Digital Crown ให้มันออก เราถึงจะทำได้ต่อนะครับ นี่ครับ มันเป็นแบบนี้ครับ ครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ผมแถมไว้นิดนึงนะฮะ เป็น หน้าปัดของ Apple Watch ที่ สามารถบอกได้ทั้ง อากาศแล้วก็ Weather Condition นะครับ สภาพอากาศ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็น Apple Watch Series 4 หรือ 5 เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะมีอยู่หลายโหมดอยู่แล้วหน้าปัด แต่เนื่องด้วยจากผมใช้ Apple Watch ตัว Series 3 เนี่ย มันไม่สามารถทำแบบ 4 กับ 5 ได้นะครับ เขาไม่ได้พัฒนาตรงนี้มานานแล้ว ผมก็เลยเพิ่งมาค้นพบว่าหน้าปัด Utility นะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกนะครับ ตัวนี้ฮะ Utility กับหน้าปัดที่เป็น Chronograph นะครับ มันจะสามารถโชว์ได้ทั้งตัว Weather Condition แล้วก็เป็น Weather นะครับ ซึ่ง เราสามารถมาดูตรงนี้ได้ครับ เพื่อนๆต้อง Customize แล้วก็เลือกไปที่ Weather เท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆเลือกที่ Weather Condition เนี่ย มันก็จะโชว์แค่ Weather Condition แต่ถ้าที่เพื่อนๆเลือกที่ Weather เฉยๆเนี่ย มันจะโชว์ทั้ง Condition แล้วก็ Weather ด้วย อุณหภูมิด้วยนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ผมเพิ่งสังเกตเห็นหรือไม่รู้ว่าเขาเพิ่งอัปเดตมานะฮะ ก็มีอยู่หน้า 2 หน้าปัดนะครับ ที่สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ก็คือหน้าปัดที่เป็น Chronograph ครับ หน้าปัดที่เป็นแบบ Utility นะครับ ส่วนหน้าปัดที่เป็นแบบอื่น อย่างเช่น Simple เนี่ย เมื่อเราเลือกไปที่ Weather หรือ Weather Condition เนี่ย มันก็จะมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งอ๋อ Simple ก็ได้ครับ มี Symbol มี Utility แล้วก็มี Chronograph นะครับที่ได้ ถ้าเป็นหน้าปัดแบบอื่นก็จะไม่สามารถเลย ก็จะเป็นอุณหภูมิก็จะบอกอุณหภูมิอย่างเดียว ถ้าเป็น สภาพอากาศก็จะบอกเป็นสภาพอากาศอย่างเดียวนะครับ ไหนเพื่อนๆลองใช้ดูนะฮะ ฟีเจอร์นี้ค่อนข้างดีเลยฮะสำหรับ Apple Watch 1 2 3 นะครับ ส่วน 4 กับ 5 เขาพัฒนาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ตรงนั้นคงมีมากมายกว่านี้เยอะเลยนะครับ ครับลืมพูดไปอย่างหนึ่งฮะ เจ้าฟีเจอร์หยดน้ำนะครับ หรือเป็นฟีเจอร์ที่มัน กันน้ำนะครับ ตัวนี้นี่คือจะใช้ได้ตั้งแต่ Apple Watch Series 2 ขึ้นไปนะฮะ 2 3 ขึ้นไป เพราะว่า ตั้งแต่ Apple Watch Series 2 เนี่ยเขาเคลมว่ามันสามารถกันน้ำได้นะครับ ใส่ว่ายน้ำได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าทนน้ำนะฮะ กันน้ำคือใส่ออกกำลังกายได้ แต่มีข้อจำกัดคือใส่ด้วยความลึกที่ไม่เกิน 50 เมตรนะครับ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆว่ายน้ำเสร็จแล้ว หรือทำกิจกรรมที่เปียกน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆขึ้นมาเพื่อนๆก็ต้องกด โหมดที่ผมบอกไปนะฮะ รูปหยดน้ำครับ มันก็จะช่วยรักษาให้ Apple Watch ของคุณเนี่ยใช้ได้นานขึ้นนะครับ ด้วยตัว Apple Watch เองเนี่ยฮะ เขาก็ได้พยายาม ออกแบบให้ใส่ได้ทุกกิจกรรมนะครับ เลยทำซีลยางไว้ให้นะครับ รอบเลยก็คือกันน้ำเบื้องต้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนไม่ต้องกลัวครับว่าถ้าเราไม่ได้ปรับโหมดหยดน้ำก่อนที่เราจะว่ายน้ำหรือทำกิจกรรมที่เปียกน้ำเนี่ย เครื่องเราจะพังไม่พังนะฮะ แต่เราก็อย่าลืม รักษาเครื่องด้วยการเปิดโหมดหยดน้ำแล้วกันนะครับ เมื่อเราทำกิจกรรมเสร็จ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอจบคลิปที่ทำแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปที่ทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบางท่านนะครับ ที่ยังไม่ทราบ ฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ใช้ฟีเจอร์ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้กับกิจกรรมอื่นๆได้นะครับ ในพวกเราที่ใช้ Apple Watch Series 1 2 3 นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าสมมุติเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือมี คำติชมจะแนะนำผมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ผมสัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์เลยครับผม ก็ฝากเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ ในคลิปที่ผมทำขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กด กระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการทำคลิปในครั้งต่อไปของผมนะครับ วันนี้ผม Human Walk Journals ก็ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ